จากคลิปที่แล้วนะครับที่ลงเหรียญมังกรไปนะครับก็กระแสตอบรับดีมากมีคนส่งภาพมาถามเยอะเยอะมากๆมีทั้งแท้ทั้งเก๊นะครับก็อันนี้ที่รวบรวมซื้อมาได้ก็จะมาให้ดูกันนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างอย่างนี้จะเป็นเหรียญมังกรญี่ปุ่นนะครับ1เยนแล้วก็ถ้าเป็นมังกรเหรียญนี้จะใหญ่กว่าหน่อยจะเป็นมังกรจีนอย่างนี้ราคาจะสูงกว่ามังกรญี่ปุ่นแบบนี้นะครับและนี้ก็จะมีหลายเมืองหลายมณฑลราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพแล้วเมืองแตกต่างกันออกไปแล้วก็อย่างนี้เป็นนกเม็กซิโกนี่ก็ยังหลักพันนะครับไล่มา อย่างนี้จะเป็นเหรียญหยวนซื้อไข่นะครับเหรียญแพงสุดจะเป็นปี8นะครับราคาเริ่มต้นที่ประมาณเหรียญละ 2,000 ขึ้นไปนะครับยันหลักหมื่นแล้วแต่สภาพแบบนี้ก็เป็นเหรียญอินโดจีนจะพบเจอบ่อยนะครับนี่เริ่มต้นที่เหรียญละพันนะครับขึ้นไปจนหลักหมื่นนะครับแล้วอันนี้จะเป็นเหรียญซุนยัตเซนนะครับถ้าสภาพสวยๆก็หลายพันนะครับเหรียญแบบนี้พบเจอที่เมืองไทยเยอะมากนะครับบางคนมีกันหลักร้อยเหรียญนะครับลองค้นที่บ้านดูแล้วก็ส่งมาให้ทางร้านประเมินราคาได้เพราะว่าเหรียญแบบนี้มีราคามากนะครับยิ่งถ้าเจอตัวสวยๆปีติดๆนี่อาจจะขึ้นไปหลักแสนได้เลยนะครับร้านกรเหรียญทองคำนะครับอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้น 7 หน้าบันไดเลื่อนเลยนะครับร้านหยุดทุกวันจันทร์นะครับ